ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับโดยมีกับผมครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตร มาเว้าจากับพี่กับน้องเป็นประจำทุกมื้อนะแต่ละมื้อก็นำเอาเกษตรสาระความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับมาเว้าจาให้พี่ให้น้องนะครับได้รับชมรับฟังกันเป็นประจำนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่นี่ครับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มะค่าบุรพามหาสารคามครับพี่น้องครับ พิกัดอยู่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทราวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ และก็เรื่องเล่าต่างๆที่เฮาสิเว้าจากันสำหรับมื้อนี้นะครับต่อจากคลิปก่อนที่ผ่านมา เกี่ยวกับเรื่องของการที่เฮาได้แซ่เขาได้มาเขาไว้นะครับ ทบทวนให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้รับทราบนะครับตั้งแต่คลิปก่อนนะครับว่า ในพื้นที่ในพื้นที่ที่เหลืออีกสี่ไร่นะครับสิเฮ็ดเป็นแปลงสาธิตเนาะ อยู่บริเวณโคกหนองนาท่ามมหาสารคามนะครับก็เลยแบ่งเขาปลูกเป็นสองส่วนน้ำกันนะครับส่วนแรกเอาลงไปแซหรือว่าไปมาในห้องเหมียงหรือว่าอยู่ร่องน้ำนะครับเนาะอยู่อยู่หน้า ส่วนที่สองครับนี่ครับนี่ได้ทำการแซไว้ในกะละมังครับอืม ซึ่งได้ผสมอาหารเสริมแล้วก็ฮอร์โมนพืชจากบ้านแก้วอโกนะครับหลังจากที่เขาได้แซ่เขาหรือว่ามาเขานะครับเป็นเวลาหนึ่งมื้อหนึ่งคืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับบัดนี้เฮาสิเอาทำการ บัดนี้เฮาสิเอาเขานะครับที่เฮาแซ่ไว้นะครับ เอาขึ้นนะครับเพื่อสิเอาไปตั้งไว้ครับอืมไปมัก เพื่อเสียมันงอกต่อไปเนาะเอาครับปฏิบัติการในการแช่ข้าวหรือว่ามาเขานะครับ ท้าลมหนาวนะครับสำหรับปฏิบัติการนี้นะครับสนับสนุนโดยนะครับไก่ทองคำแปดเก้านะครับโดยบริษัท จี ซี Agro Trade นะครับใช้การสนับสนุนนะครับในการเฮ็ดแปลงสาธิตในครั้งนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับขอขอบพระคุณนะครับบริษัทบ้านแก้วอโกรนะครับที่มอบอาหารเสริมนะครับและก็ฮอร์โมนพืชนะครับทั้งสองชนิดนะครับนั่นก็คือซานโตซ่านะครับและก็อีโคกรีนนะครับเอารายละเอียดสำหรับสรรพคุณทั้งสองชนิดนะครับอยู่หน้ากันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับเฮาเสียวเข่าที่เฮามาไว้นะครับหนึ่งวันหนึ่งคืนครับ เอาไปเพื่อที่ไปตั้งไว้ทั้งคันเทหน้ามันได้ครับพี่น้องครับอยู่หน้าถ้ำเนาะ โดยเฮาเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้นะครับกากบาทไว้นี่เนาะ เพราะมันมีอยู่สองส่วนส่วนแรกนะครับก็คือเฮาได้ทำการแซ่หรือว่ามาไว้ในกระมังแบบนี้นะครับใส่อาหารเสริมและฮอร์โมนพืชแล้วนะครับแต่ว่าอันที่แซ่ อยู่ข้องอยู่ห้องเหมียงบ่ทันได้ใส่เนาะดังนั้นเฮาก็เลยเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ครับพี่น้องครับแบบนี้ครับ เอาบัดนี้ลุยกันเลยครับผมครับ อ้าวครับโอ้ครับ ตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ นี่เม็ดงามปันยังนี่ครับนี่ สำหรับไก่ทองคำแปดเก้าเรานะครับอืม หนึ่งมือหนึ่งคืนนะครับ นี่ นี่ เอา เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้ก็ เออให้ใส่ถุงนะครับเป็นถุงสุดท้ายแล้วครับนี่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 ครับ เรียบร้อยแล้วครับเอามัดบาด นะครับ อืม นะครับเอาเรียบร้อยแล้วครับไปกันเลยครับผม เอาครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ เอาเรียบร้อยแล้วครับเอาไปหน้ากันเลยครับผมตอนนี้ครับผมไปเอา เอาครับพี่น้องครับตอนนี้เฮามาฮอดหน้าแล้วครับพี่น้องครับนี่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับ เอาบัดนี้เฮาขอปลูก ไปครับตอนนี้ครับไปครับ เอาครับพี่น้องครับเนี่ยโอ้นี่ครับ เอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับสำหรับที่เสียอยู่ในกะละมังเนาะ เอาบัดนี้ครับเสียวเขาที่เสียอยู่ในห้องเหมียงอยู่ในร่องน้ำครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่นี่ครับ นี่ขึ้นมานะครับ เพื่อเสียวมามักไว้พร้อมกันครับเพื่อเสียวมามักไว้น้ำกันครับพี่น้องครับเอาครับตอนนี้ประมาณสองโมงกว่าๆเนาะสำหรับมื้อนี้ครับเป็นมื้ออากาศที่หนาวที่สุดอีกมื้อหนึ่งครับอืม อยู่หน้าปัดโทรศัพท์นี่ครับสิบ ถึงสิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับหนาวหลายครับมื้อนี้นะครับแล้วตอนนี้ก็ลมเริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะครับให้พี่น้องครับนี่ขนาดว่าแดดๆสองโมงกว่าๆแล้วก็ยังหนาวอยู่ครับพี่น้องครับบัดนี้มาส่วนพี่ส่วนน้องนะครับ ลงมาขอบปลูกน้ำกันครับพี่น้องครับนี่หลังจากที่เขาแช่ไว้ครับหนึ่งวันหนึ่งคืนครับเอ้ยครับ อุ้ยครับ เอาพี่น้องครับนี่ ไก่ทองคำแปดเก้าเราครับนี่ เอาครับบัดนี้เขาเซลขึ้นไปครับเอาลุยเลยครับผมบาทที่นี่ครับเอ๊บเอ๊บ โอ้ โอ้ครับผมโอ้เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้เมียแหล่ครับ เขาถือกน้ำเนาะครับเนาะหนักปานยังนะครับ เอาที่นี่ครับเฮาสิทำการหด อาหารเสริมและก็ฮอร์โมนพืชนะครับจากบ้านแก้วอโกรนะครับทั้งสองชนิดนะครับ เอาเฮาสิปฏิบัติการกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับอาหารเสริมแล้วก็ฮอร์โมนพืชนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบ้านแก้วอโกรนะครับเฮาใส่อยู่สองตัวครับพี่น้องครับนี่ นั่นก็คือซานโตซ่าครับพี่น้องครับนี่ สำหรับเร่งการเจริญเติบโตนะครับของพืชทุกระยะนะครับ นี่ครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับต้องซานโตซ่านะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับสิเดมาว่าใจพ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับเนาะแต่ว่ามือนี้นะครับบทบาทสำคัญนะครับของซานโตซ่านะครับนั่นก็คือช่วยในการแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ แช่เมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกนาปังของเฮานะครับให้ ให้งอกดีครับพี่น้องครับนะครับและนอกจากนั้นครับนี่ถ้าอากาศหนาวๆแบบนี้ครับบ่ว่าสิเป็นอุณหภูมิต่ำนะครับ รวมไปจนถึงนะครับลมแห้งๆแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้สามารถที่จะช่วยได้นะครับนั่นก็คือ Eco Green นะครับนอกจาก เร่งการเจริญเติบโตนะครับและก็ทำให้มีผลผลิตมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้าวนาปรังของเฮานะครับและก็ Eco Green นะครับมีส่วนผสมของ zinc หรือว่าสังกะสีนะครับช่วยกระตุ้นให้พืชนะครับทนสภาวะอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ Eco Green ผสม zinc หรือสังกะสีนะครับผม เฮาสิหดเฉพาะสี่ถุงนี่ครับส่วนสี่ถุงที่เอามาจากบ้านเฮาทำการแช่ไว้แล้วนะครับหนึ่งวันหนึ่งคืนเนาะเอามาปฏิบัติการกันเลยนะครับ เอาครับพี่น้องครับนี่เริ่มจากซานโตซ่าเรานะครับอ่าเราจะผสมลงในน้ำยี่สิบลิตรครับพี่น้องครับนี่บัวนี่ยี่สิบลิตรเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะผสมลงไปนะครับในอัตรา ยี่สิบซีซีครับซึ่งตรงฝาตรงนี้นะครับเฮามีขีดนะครับในการบอกเนาะมีสเกลในการบอกนะครับว่ายี่สิบซีซีขนาดใดนี่ครับพี่น้องครับนี่ หลังจากนั้นใส่ลงไปครับนี่ใส่ลงไปครับผมโอ้ สีดำสีน้ำตาลเข้มเลยทีเดียวนะครับนี่สำหรับซานโตซ่าเรานะครับนะครับเอาต่อไปครับ ต่อไปตัวที่สองนะครับต่อไปตัวที่สองมีชื่อว่า Eco Green นะครับ ผสม zinc ผสมสังกะสีนะครับเพื่อที่จะให้พืชนะครับทนต่อสภาวะอากาศที่หนาวเย็นครับพี่น้องครับ ซึ่งก็มีฝานะครับที่ใช้ในการตวงเหมือนกันนะครับยี่สิบซีซีด้วยกันครับพี่น้องครับนี่ปลาสีขาวข้นปลานมครับพี่น้องครับนี่ยี่สิบซีซีครับนี่หน่อยนี่ครับ บ่ใส่หลายครับบ่เปลืองเนาะครับเนาะเอาหลังจากนั้นก็ผสมลงไปครับพี่น้องครับนะครับ เมื่อผสมลงไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วคนให้เข้ากันครับพี่น้องครับ คนให้เข้ากันนะครับอืม หลังจากนั้นก็เปิดปากถุงครับพี่น้องครับนี่นี่เปิดปากถุง ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็นำเอาน้ำที่เราผสมอาหารเสริมแล้วก็ฮอร์โมนพืชนะครับทั้งสองชนิด เพื่อที่จะหดลงไปครับลดลงไปนะครับพี่น้องครับนี่อู้นี่ครับ ในกระสอบนะครับให้ทั่วถึงเนาะ นะครับยี่สิบลิตรต่อหนึ่งกระสอบครับพี่น้องครับนี่ นะครับให้ทั่วถึงซึมเข้าไปนะครับเด้อนี่ เพื่อที่จะช่วยในการกระตุ้นการงอกนะครับ และก็การเกิดของหน่อและก็การเกิดของรากครับพี่น้องครับนี่ โอ้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ โอ้ครับเอา นี่เนาะ ครับพี่น้องครับเอาหลังจากนั้นเขากับปิดไว้ครับหลังจากนั้นเขากับมัดไว้ครับพี่น้องครับนี่ เอา ครับมัดไว้ครับหลังจากนั้นเราก็จะลุย กระสอบต่อไปครับพี่น้องครับนี่เอาน้ำจากนี่ คือเก่าครับเอา เอาพี่น้องครับเฮามาเบิ่งนะครับสำหรับการ เฮาสิหดอาหารเสริมนะครับแล้วก็ฮอร์โมนพืชนะครับในกระสอบสุดท้ายนะครับพี่น้องทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับ ซานโตซ่านะครับ ในปริมาณยี่สิบซีซีครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรครับพี่น้องครับนี่นะครับนี่ ใส่ลงไปครับผมเอาซาซ่าเนาะเมื่อกี้พี่น้องอาจจะเบิ่งบ่ทันนะครับ ต่อไปครับอีโคกรีนนะครับ มีส่วนผสมของซิงค์นะครับหรือว่าสังกะสีครับ ช่วยทำให้พืชนะครับทนต่อสภาวะอากาศหนาวครับพี่น้องครับนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนาปังเราปีนี้ครับ หนาวมาหลายระลอกเลยทีเดียวนะครับนี่ยี่สิบซีซีนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ผสมลงไปครับ ผสมลงไปแล้วต่อไปก็คนให้เข้ากันครับพี่น้องครับนี่คนให้เข้ากันไม่เป็นอันตรายครับคนให้เข้ากันนะครับ ซันโตซ่าสีดำน้ำตาลนะครับ ส่วนอีโคกรีน สีขาวข้นครับพี่น้องครับนี่ เอาหลังจากนั้นครับนี่ครับเอาเบิ่งกันชัดๆพี่น้องครับนี่สำหรับข้าวปลูกไก่ทองคำแปดเก้าเราถุงสุดท้ายครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งการลดนี่ครับโอ้นี่ครับ หนึ่งกระสอบต่อน้ำหนึ่งบัวครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับซึมลงไปแล้วครับนี่ โอ้เป็นตะเกิดดีให้ครับ ถึงแม้ว่าอากาศสิหนาวเย็นเนาะ แต่ว่า อาหารเสริมแล้วก็ฮอร์โมนพืชทั้งสองตัวนะครับ สามารถที่จะช่วยได้ครับหลังจากนั้นครับเราก็ทำการปิดปากถุงนะครับซึ่งหลายคนถามว่า เป็นยังปิดปากถุงนะครับเนื่องจากว่าเราต้องปิดไว้ครับกันบ้องสั้น อ่าเข่าบริเวณปากถุงนี่มันสีแห้งครับหนามันสีแห้งเนาะนะครับ เอานะครับนี่ครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับสัญลักษณ์เด้อ นี่ก็คือถุงที่เฮาขึ้นมาจากห้องเหมียงครับ อ่า ส่วนนี้ครับถุงที่เฮาเอาขึ้นมาจาก กะละเอาขึ้นมาจากในกะละมังครับสิมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่ครับ ซึ่งเฮาสิมาทำการเปรียบเทียบกันเบิ่งนะครับว่า อ่าอันใดมันงอกดีกว่ากันเนาะ เอาครับไปขั้นตอนต่อไปเลยครับผม ครับพี่น้องครับขั้นตอนต่อไปก็คือการที่เอาเอาผ้า มาปกกระสอบไว้ครับพี่น้องครับเพื่อเป็นการป้องกันแดดแล้วก็ป้องกันลมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งลมครับพ่อพี่น้องครับบ่ให้ อันนั้นมากเกินไปนะครับนี่เนาะบ่ให้มันพัดหลายเกินไปนะครับเอาบัดนี้เฮา มาปกเบิดเลยครับพี่น้องครับนี่หรือเฮาสิใส่ผ้าชนิดใดก็แล้วแต่ครับนี่ปกไว้นี่เนาะ นี่ครับ ครับ นี่ครับเอาหลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับ เอาบัดนี้แต่ละมื้อนะครับเฮาก็สิมาเบิ่งนะครับว่าการงอกมันเป็นจังไดแน่นะครับการเกิดหน่อเป็นจังไดแน่การเกิดรากเป็นจังไดแน่เนาะเอาก็ฝากไว้พี่น้องป้องไปนะครับในการติดตามไปพร้อมกันกันแล้วกันนะครับเอาท้ายสุดฝากไว้พี่น้องเด้อนะครับ ในการกดไลค์ในการกดแชร์ในการกดติดตามนะครับท่านใดที่กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับซึ่งตอนนี้ครับมีหลายร้อยคลิปแล้วนะครับสำหรับช่อง แฮปปี้การเกษตร แชนแนล นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลิปที่เขาบอกจากเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนวิธีการ ในการทำนานะครับดังนั้นก็เลยอยากสิฝากไว้พี่น้องป้องไปนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพ่อพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เอางอกคักๆเด้อบาดที่นี่เด้อบาดนี้อุ้ยครับเป็นตะงอกดีให้ครับ